รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียง เอ ดี
ดีมีดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราในรายการ D-มีดี รายการดีๆเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อครับที่จะทำให้คนพิการและคนทั่วไปใช้ประโยชน์จากสื่อได้อย่างรู้เท่าทันครับ สนับสนุนโดยกองทุนวิจัยและพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะครับโดยมีผมปาล์มธัญวิทย์เจนอักษรทำหน้าที่พิธีกรร่วมกับพี่ต้นวัชรินทร์ชาลีพี่ต้นเป็นพิธีกรคนหูหนวกนะครับแล้วก็ยังมีพี่นุชนุชรินทร์รัญวิทย์เป็นล่ามภาษามือที่จะคอยแปลทั้งคำถามและคำตอบตลอดทั้งรายการนะครับผมพี่ต้นครับในตอนที่แล้วเนี่ยเรานำเสนอเรื่องค่านิยมและทัศนคติที่เกี่ยวกับคนพิการที่แฝงมากับสื่อครับแต่น่าเสียดายมากที่เวลาเนี่ยหมดเร็วไปหน่อยครับยังมีอีกหลายประเด็นเลยนะครับที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับเพื่อที่จะได้รู้เท่าทันเจตนาของผู้ผลิตสื่อนั่นเองครับในวันนี้นะครับผมก็เลยอยากชวนคุณผู้ชมมาพูดคุยกันต่อในตอนเรื่องราวในสื่อจริงแท้แค่ไหนครับ
ได้เลยครับน้องปาล์มว่าแต่แขกที่จะมาคุยกับเราในวันนี้เป็นใครครับ
อ่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับเธอเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวครับที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อปัจจุบันเธอเป็นบรรณาธิการเว็บไซต์ disable dot me ครับซึ่งเป็นเว็บข่าวที่เชื่อมโยงคนพิการเข้ากับสังคมรอบตัวถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพบกับแขกรับเชิญของเราได้เลยครับ และนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราครับ คุณหนูณลัทพรไกรฤกษ์สวัสดีคุณหนูครับ
เชิญคุณหนูแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รู้จักหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนรัตพรไกรเลิกนะคะ ก็จบการศึกษาปริญญาตรีจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่ชั้นปริญญาโทที่สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
ครับ
ก็ปัจจุบันก็เป็นบรรณาธิการของเว็บไซต์ disable dot me ค่ะ
ฮะ
ค่ะ เหตุผลที่มาทำ disable dot me ค่ะ ก็ พอดีตอนช่วงนั้นได้มีโอกาสในการมาเข้าค่ายเกี่ยวกับการเขียนข่าวด้านสิทธิคนพิการ
ครับ
แล้วก็มีความสนใจอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับตัวเอง
อ่า
หลังจากนั้นก็เลยฝึกงานมาอย่างยาวนาน ฝึกงานที่เว็บไซต์ประชาไทมาประมาณ เจ็ด เดือนนะ
ครับ
จนกระทั่งได้เริ่มเปิดแพลตฟอร์มเป็นของตัวเองก็คือแพลตฟอร์มชื่อว่า disable dot me ขึ้นมาค่ะ
ฮะ
เพื่อแบบว่าทำเหมือนเป็นสื่อในประเด็นที่เป็นแบบว่าเคารพสิทธิคนพิการพิทักษ์สิทธิคนพิการค่ะ
อืม ครับ
ทราบว่าคุณหนูทำงานเป็นนักข่าวภาคสนาม ต้องเดินทางไปในหลายๆที่ ผมเคยเห็นในทีวีนะครับ อาชีพนักข่าวที่ต้องเดินทางไปทำงาน ทั้งหนักทั้งเหนื่อย แล้วก็ยุ่งยากมาก ซึ่งต่างจากการทำงานในออฟฟิศนะครับ มันสะดวกสบายมากกว่า ผมก็อยากทราบว่าทำไมคุณหนูถึงเลือกที่จะทำงานเป็นนักข่าวภาคสนามล่ะครับ
ใช่ค่ะพี่ต้นคือจริงๆในภาพภาพจำของหนูเนี่ยนักข่าวเองก็ดูเป็นคนที่ต้องแบบออกไปข้างนอกวิ่งตามแหล่งข่าวแล้วก็แบบว่าอาจจะต้องบางครั้งเผชิญกับ
อืม
อันตรายแล้วก็ความยากลำบากอยู่บ้างแต่ว่า
ฮะ
หนูคิดว่าในแง่หนึ่งของการ บทบาทเป็นนักข่าวอะค่ะมันก็สามารถทำงานในออฟฟิศได้เหมือนกันค่ะ รวมถึงโดยเฉพาะหนูเองเนี่ยที่มีข้อจำกัดในการที่นั่งวีลแชร์ด้วยเนี่ย ทางออฟฟิศเขาก็จะค่อนข้างแบบ หาหมายหรือว่าอีเวนท์ที่สามารถไปได้ เช่นอยู่ในโรงแรม อยู่ในห้องประชุมต่างๆ ซึ่งเราสามารถไปได้
จริงๆแล้วนักข่าวก็มีหลายสายงานนะครับคุณหนูแต่เรามักจะเห็นภาพนักข่าวภาคสนามที่ลงไปทำงานหนักๆทั้งนั้นเลยครับ
ใช่ค่ะพี่ปามเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยพอสื่อมีการนำเสนอภาพแบบซ้ำๆใช่ไหมคะ
ครับ
คนก็จะเชื่อว่าความเป็นจริงเป็นอย่างนั้น ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ
อา
บทบาทของสื่อเองอาจจะมีได้หลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการลงภาพสนามภาคสนามแบบโหดๆแบบที่เห็นในทีวีหรือว่า
ครับ ฮะ อืม
คนที่อาจจะนั่งอยู่ออฟฟิศเพื่อเป็นแบบคนที่รอรับข่าวก็อาจจะมีได้เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับผมอันนี้เห็นด้วยกับคุณหนูเลยครับเพราะว่าทัศนคติและความเชื่อเรื่องอื่นๆก็มีที่มาที่ไปลักษณะแบบนี้เหมือนกันครับเพราะว่าสื่อเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะนำเสนอความจริงแค่บางส่วนเพื่อตอบสนองวัตถุประสงค์แค่บางอย่างเท่านั้นครับ คุณหนูพอจะมีตัวอย่างไหมจากประสบการณ์ตัวเองจริงๆยกตัวอย่างให้เห็นภาพหน่อยว่าสิ่งที่คุณหนูเจอเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อาจจะเริ่มตั้งแต่เวลาเราจินตนาการถึงเรื่องความสัมพันธ์ในในทีวีเนาะพอเราบอกว่ามีความสัมพันธ์ปุ๊บเรามักจะจินตนาการถึงความสัมพันธ์แบบหญิงชาย
ครับ อ่า
ที่เป็นปกติ แต่พอเป็นความสัมพันธ์แบบเพศเดียวกัน
ครับ
เราก็จะมองว่าเริ่มไม่ปกติ หรือเริ่มต้องมีอะไรพิเศษแล้ว
อ่า
หรือแม้แต่เรื่องอาชีพเองก็ดี
ฮะ
เราอาจจะจินตนาการว่าบางอาชีพเช่นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์
ครับ ฮะ
เครื่องกลช่างยนต์อาจจะเหมาะกับผู้ชายเท่านั้น หรือแม้แต่นักข่าวเองก็ดีค่ะ
อ่า
พอเราพูดถึงการเป็นนักข่าวภาคสนามเนี่ย
ครับ
เราก็จะนึกว่าผู้ชายน่าจะเหมาะกับการเป็นนักข่าวภาคสนาม
ครับ
และมีอีกความคิดนึงด้วยนะคะ คนพิการไม่น่าจะเหมาะกับการเป็นนักข่าว
ฮะ
ซึ่งหนูคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันยังวนเวียนอยู่ในสังคมอะค่ะ
อ่า
คนในสังคมยังแบบตัดสินแล้วก็มองว่าคนไหนเหมาะที่จะเป็นอะไรอยู่ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เรารับชมสื่อเนี่ยเราจะต้องสามารถพิจารณาให้ได้ครับว่าผู้ที่นำเสนอเขามีอคติหรือไม่เราจะได้ไม่ตัดสินคุณค่าใครโดยที่เรายังมีข้อมูลไม่เพียงพอครับ
เรื่องที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ มันทำให้ผมนึกถึงสมัยก่อน เวลาที่ผมดูรายการโทรทัศน์ก็มักจะนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับคนพิการให้ดูน่าสงสาร คนดูก็เชื่อตามนั้น ว่าคนพิการนี่ต้องลำบากจริงๆ น่าสงสารจริงๆ แต่ตอนนี้นะครับ ผมว่าการนำเสนอของสื่อก็มีหลากหลายแง่มุมมากขึ้นนะครับ การรับรู้ของคนก็เริ่มเปลี่ยนไป ต่างกับเมื่อก่อนมากเลยนะครับ
แล้วจากประสบการณ์ของคุณหนูในฐานะคนที่ทำสื่อเว็บไซต์ disable dot me เคยมีไหมครับที่ได้ลงบทความหรือว่าเนื้อหาลงไปและสร้างความเปลี่ยนแปลงในการรับรู้ของคนทั่วไปที่มีต่อคนพิการมีบ้างไหมครับ
ค่ะ คืออย่างโดยทั่วไปเนาะ ถ้าเกิดเราดูในสื่อทั่วๆไปเนี่ย เราก็จะเห็นว่าการนำเสนอภาพคนพิการเนี่ย ก็จะเป็นภาพแบบของความอาจจะน่าสงสารอาจจะดูแล้วแบบเขาจะต้องมาทำความสามารถพิเศษให้เราดู
ครับ
เราถึงจะแบบตื้นตันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<chuckles> อืม
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่หนูต้องการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็เลยต้องการที่จะนำเสนอในภาพของความเป็นธรรมดาสามัญทั่วไปอ่ะ
ครับ ฮะ
ก็คือคนพิการก็ใช้ชีวิตในแบบที่คนอื่นใช้ เขาก็เป็นคนอ่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของเขาไม่ได้มีแต่เรื่องความสามารถ
ฮะ
ไม่ได้มีแต่เรื่องความร้องเพลงเก่งหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม อา
คือเขามีความรู้สึก มีความต้องการ มีความเป็นเพศ
ฮะ
มีไลฟ์สไตล์ที่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็น
ครับ
เช่นอย่างในเรื่องนึงที่นำเสนอมากๆเลย เช่นเรื่องการเดินทาง เพราะว่า
อา
ในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆ หนูว่าคนในสังคมรับรู้นะว่าคนพิการเดินทางลำบาก เพราะว่าคนไม่พิการก็ยังลำบากเลย
อา ใช่ครับ
แต่ว่าเวลาเรามาพูดถึงกันถึงจริงๆแล้ว ไม่ค่อยมีคนมาพูดกันถึงระดับโครงสร้าง
ครับ
ว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงหรือเราจะเข้าไปช่วยเหลือได้ยังไงบ้าง
อืม อืม
ผมคิดว่าที่เป็นอย่างนี้เพราะผู้ที่ผลิตสื่อเขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ในการคลุกคลีอยู่กับคนพิการนะครับก็เลยไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับคนพิการมากนักเมื่อต้องผลิตสื่อผู้ผลิตก็จะเลือกนำเสนอประเด็นที่ตัวผู้ผลิตเองคิดว่าเป็นความจริงแล้วก็นำไปเผยแพร่แต่สิ่งที่นำเสนอออกไปนั้นจริงๆแล้วก็แค่บางส่วนเท่านั้นนะครับ
ใช่เลยค่ะพี่ต้นคือหนูคิดว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยหน้าที่ของสื่อเนาะก็คือการสร้างความเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะได้นำเสนอภาพของความจริงที่มันเกิดขึ้นด้วยเหมือนอย่างที่ตัว disable dot me ทำอะค่ะก็คือหนูต้องการที่จะเผยแพร่แง่มุมใหม่ๆของเรื่องราวของคนพิการให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์แล้วก็ทำให้คนในสังคมเนี่ยเปลี่ยนแปลงทัศนคติกับค่านิยมที่มีกับคนพิการให้มันเปลี่ยนไปในทางที่มันดีขึ้นค่ะ
คุณหนูครับ ตั้งแต่ก่อตั้งเว็บไซต์ disable dot me ขึ้นมา มีเนื้อหาเรื่องอะไร ที่มีกระแสตอบรับดี มีคนสนใจมากที่สุด ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยครับ
ถ้าเท่าที่ผ่านมานะคะเรื่องที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆเลยก็คือเรื่องเพศ
อืม
เพราะว่าหนูมองว่าจริงๆแล้วในสังคมทั่วไปที่ไม่ใช่คนพิการเองก็ดีอะเรื่องเพศก็เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจอยู่แล้ว
ฮะ
แล้วพอเรื่องเพศเนี่ยผสมกับคนพิการเข้าไปอีก
อืม
คนทั่วไปเนี่ยไม่รับรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยค่ะพอเรานำเสนอเรื่องนี้ปุ๊บเนี่ยคนทั่วไปก็ค่อนข้างสนใจกันเยอะแล้วก็พูดถึงกันเยอะอย่างเช่นค่อยแค่คอนเทนต์ง่ายๆเลยอย่าง คนตาบอดดูหนังโป๊ไหมเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนสร้างความฮือฮาแล้วเอ้ยคนตาบอดดูด้วยเหรอ
อืม
อะไรแบบนี้ค่ะหรืออีกเรื่องนึงที่ตอนนั้นก็เป็นกระแสแล้วก็ทำให้ เหมือนคนกลับมาสนใจก็อย่างเรื่องของ ทรายแล้วก็ลูเตอร์ค่ะเป็นน้องพิการตาบอดที่ใช้สุนัขนำทาง
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ย disable dot me ก็เป็นที่แรกด้วยที่ทำที่ไปสัมภาษณ์ทรายแล้วก็ทำให้เรื่องของทรายเนี่ยกับการใช้สุนัขนำทางเป็นกระแสขึ้นมาซึ่งแบบตั้งคำถามต่อสังคมมากเลยนะว่าถ้าเกิดว่าคนตาบอดคนนึงต้องการที่จะใช้ชีวิตเองในสังคมอ่ะ
ฮะ อืม
เขามีทางเลือกมากน้อยแค่ไหนในในเมืองไทย
ฮะ
คือในเมืองนอกเขาสามารถใช้สุนัขก็ได้ใช้ไกด์บ็อกก็ได้
อืม
ใช้แอปพลิเคชันก็ได้
อืม
แต่ในเมืองไทยเนี่ยเราต้องหันกลับมาตั้งคำถามเลยว่าแม้แต่บล็อกที่อยู่ที่พื้นเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นความฝันที่จะไปถึงสุนัขนำทางเนี่ย
อา
มันยากมากอืมค่ะ
อืม
ฟังจากที่คุณหนูเล่ามาเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆดังนั้นวันนี้เรามาชวนคุณหนูทำภารกิจสนุกๆด้วยการทำคอนเทนต์เพื่อลงในสื่อออนไลน์กันดีกว่าครับ
ดีเลยครับพี่ต้นครับ โจทย์ของเราในวันนี้นะครับคือเราจะชวนให้คุณหนูนะครับมาทำภารกิจสร้างคอนเทนต์ที่นำเสนอความจริงของคนพิการในมิติใหม่ๆเพื่อสร้างการรับรู้ใหม่ให้กับสังคมครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจกันครับตอนนี้เราไปดูเกร็ดความรู้เรื่องสื่อเป็นผู้ประกอบสร้างความจริงในสังคมกันก่อนดีกว่าครับ
แนวคิดของการรู้เท่าทันสื่อในประเด็นผู้ผลิตสื่อนั้น คือการที่เราตระหนักและเข้าใจว่าเนื้อหาที่ปรากฏในสื่อล้วนถูกสร้างขึ้น โดยการเลือกของผู้ผลิตสื่อนั้นก็จะทำการคัดเลือกประเด็นรวมถึงมุมมองของประเด็นต่างๆ จากปัจจัยหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องของวัตถุประสงค์ของรายการ วัตถุประสงค์ของผู้ผลิต อาจจะเป็นวัตถุประสงค์ในเชิงพาณิชย์ ในเชิงสังคม หรือว่าในทางการเมือง รวมถึงการคัดเลือกเนื้อหาที่มาจากปัจจัยของนโยบายองค์กรสื่อ และในกระบวนการผลิตเองนะคะ ก็มีบุคคลที่รับผิดชอบในการคัดเลือกประเด็น แล้วก็คัดเลือกมุมมองที่มีต่อประเด็นนั้นๆ เช่นรายการข่าวก็จะมีบรรณาธิการ รายการละครก็จะมีผู้กำกับที่คอยรับผิดชอบในการกำหนดทิศทางของเนื้อหาค่ะ ดังนั้นเราควรตระหนักเสมอว่าสื่อเป็นสถาบันหนึ่งที่มีบทบาทในการประกอบสร้างความจริงชุดหนึ่งขึ้นในสังคม และตั้งคำถามเมื่อเปิดรับสื่อตลอดเวลาว่าใครเป็นคนสร้างสื่อนั้น เขามีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์อย่างไร และมีอะไรที่สื่อไม่นำเสนอบ้าง ผลกระทบจากการที่เราไม่รู้เท่าทันสื่อ เราก็อาจเชื่อว่าข้อมูลทัศนคติ ค่านิยมที่สื่อนำเสนอนั้นเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียว เช่นความจริงของคนพิการที่จริงๆแล้วมีอยู่หลากหลายมิติ แต่ว่าถูกสื่อเลือกและประกอบสร้างความจริงเพียงบางมิติขึ้นมานำเสนอต่อผู้ชมเท่านั้น แต่แขกรับเชิญในรายการของเราตอนนี้นะคะ ก็จะมาเลือกและประกอบสร้างความจริงอีกมิติหนึ่งเพื่อให้เราเข้าใจคนพิการเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ดีมีดี ดีมีดี
กลับมาพบกับรายการ D-มีดีกันต่อนะครับ ตอนนี้ทางรายการของเราได้เตรียมอุปกรณ์ไว้พร้อมแล้วนะครับสำหรับที่จะสร้างคอนเทนต์ ซึ่งอุปกรณ์ของเราก็มีโน้ตบุ๊ก กล้องถ่ายภาพ และก็อุปกรณ์บันทึกเสียงที่เห็นอยู่ด้านนี้นะครับ
ครับผมอ่ะเรามาทบทวนโจทย์กันอีกสักครั้งดีกว่านะครับผมโจทย์ของเราวันนี้ก็คือว่าเราจะให้คุณหนูสร้างคอนเทนต์ครับเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่คุณหนูพิจารณาแล้วว่าเหมาะสมนะครับแต่ต้องเป็นเรื่องที่สื่อไม่ค่อยนำเสนอเพื่อเป็นการนำเสนอความจริงให้คนในสังคมได้รับรู้ครับว่าคนพิการก็มีการดำเนินชีวิตที่หลากหลายมิตินะครับเหมือนกับคนทั่วไปเช่นเดียวกันนะฮะเป็นการสร้างการรับรู้ใหม่ให้กับคนในสังคมครับซึ่งผลงานของเราวันนี้นะครับเราจะนำไปโพสต์ในเพจไทยเดฟนั่นเอง ถามคุณหนูก่อน ปกติขั้นตอนในการผลิตคอนเทนต์คุณหนูมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ค่ะ เนื่องจากงานข่าวด้านคนพิการมันอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่ร้อนมาก
ครับ
เหมือนกับงานข่าวอื่นๆที่ต้องไปวิ่งตามนะคะ
ฮะ
โดยส่วนมากก็จะมีเวลาในการคิดประเด็นก่อนว่า
ครับ
เออประเด็นไหนที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในสังคม หรือว่าประเด็นไหนที่เขากำลังถกเถียงอยู่เพราะฉะนั้นประเด็นเหล่านี้ก็จะอาจจะถูกหยิบออกมาเล่นก่อน
ฮะ ครับ
ค่ะ วิธีการก็คือเราก็จะต้องไปทำการเหมือนแบบสำรวจก่อนว่าก่อนหน้านี้มีคนทำอะไรมาแล้วบ้าง
ฮะ
เกี่ยวกับประเด็นที่เราจะทำเนาะเพื่อเราจะได้ไม่ไปผลิตซ้ำ
อา อืม
สิ่งที่เขาทำไปแล้วค่ะ รวมถึงเราจะได้มีข้อมูลในการเอาไปสอบถามแหล่งข่าวเพิ่มเติม
ครับ
ขั้นต่อมาหลังจากเราไป research ข้อมูลแล้ว เราก็มาเริ่มทำคำถามค่ะว่าเราจะต้องถามว่าอะไรเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการ
ฮะ
ค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะจริงๆก็อาจจะทำพร้อมไปกับการติดต่อแหล่งข่าวเลยด้วย
ครับ
ว่าจะสัมภาษณ์ใครเขาโอเคไหมถ้าเกิดเขาไม่ให้เราสัมภาษณ์เราจะต้องเปลี่ยนไปสัมภาษณ์ใครอะไรแบบนี้เนาะ
อาๆ ฮะ
สุดท้ายก็คืออาจจะสิ่งที่หนูคิดว่าในงานทำงานข่าวคนพิการที่มันอาจจะแตกต่างจากงานข่าวชนิดอื่นคือ
ครับ
เราอาจจะต้องมีความเข้าใจความพิการของแหล่งข่าวแล้วด้วย
อืม
ว่าเขามีความพิการแบบไหน เช่นถ้าเกิดเขาเป็นคนตาบอด
ฮะ
เราก็จะบอกน้องในทีมเลยที่ไม่เคยไปทำว่าเวลาถ่ายรูปคุณต้องคุณต้องบอกเขาด้วยนะว่ากล้องอยู่ทางไหน ว่าว่าคุณต้องมองตรงไหนไม่ใช่แค่คุณอยู่ดีๆกดถ่ายแล้วเขามองที่ไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาหันหน้าไปทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อๆๆ อืมๆๆ ฮะ
คือมันจะต้องมีความเซนซิทีฟในส่วนนี้หรือในแง่ถ้าเกิดเราจะต้องสัมภาษณ์คนหูหนวก
ครับ อืม
เราก็จะต้องเตรียมพร้อมที่จะหาล่าม เพื่อที่จะได้คุยกับเขาได้อย่างสะดวกอ่ะคือการเขียนคุยนี่คือไม่
ฮะ
work มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะมีความ sensitive เหล่านั้นค่ะแล้วหลังจากที่เราดำเนินการสัมภาษณ์อะไรเรียบร้อยแล้วก็เอามาทำ
ครับ
เอ่อถอดเทปเรียบเรียงข้อเรียบเรียงข้อมูลค่ะแล้วก็โพสต์ลงไปยังเว็บไซต์หรือ
ครับ
Facebook ค่ะ
ฮะโอ้โฮขั้นตอนเยอะพอสมควรเหมือนกันและละเอียดอ่อนด้วย
อืม ค่ะ ใช่
แล้วในวันนี้เราจะทำเรื่องอะไรกันดีครับ
ก็ในวันนี้นะคะเนื่องจากทราบมาว่าพี่ต้นนะคะมีความสนใจในเรื่องของการเล่นฟุตบอล
อา
หนูเองเนี่ยก็เลยจริงๆมันน่าสนใจมากเลยนะเพราะว่าฟุตบอลสำหรับหนูเนี่ยมันเป็นกีฬาที่ต้องสื่อสารวันนี้เนี่ยก็เลยจะทำคอนเทนต์ที่บอกว่าเออคนหูหนวกเขาเล่นฟุตบอลกันยังไงก็เลยจะออกมาเป็นคำถามที่จะถาม
ครับ
พี่ต้นเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจคนหูหนวกมากขึ้นค่ะ
อา
ซึ่งในงานชิ้นนี้เนี่ยก็จะสอบถามทั้งเกี่ยวกับเรื่องวิธีการเล่น การทำงานเป็นทีมร่วมกันของคนหูหนวกหรือแม้แต่ว่าคนหูหนวกเขาดูฟุตบอลกันไหมเพราะว่าเวลาที่แบบเราดูฟุตบอลในทีวีใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่าคนพากย์เขาพากย์มันมาก
ครับ ใช่
อ่าแล้วถ้าคนหูหนวกดูโดยที่ไม่ได้ยินคนพากย์เขาจะดูรู้เรื่องไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
หรือสนุกเท่ากันไหม
ใช่
อาครับ
ได้เลยครับคุณหนู พี่ต้นมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับฟุตบอลเยอะแยะมากเลยนะครับ พี่ต้นมีประสบการณ์นะครับ เคยทั้งเป็นผู้เล่นเอง เป็นโค้ช แล้วก็เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลคนหูหนวกด้วยนะครับ ลองมาทุกอย่างแล้วล่ะครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าเนอะ
ได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมขออาสาจดบันทึกแล้วก็ถ่ายภาพให้กันแล้วกันครับ
ดีเลยค่ะพี่ปาล์มเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยหนูก็จะ มักจะมีน้องในทีมเนี่ยคอยไปช่วยถ่ายรูปให้เสมอเพื่อที่จะได้แบบว่าเวลาลงบทความแล้วจะได้มีรูปสวยๆลงในเว็บไซต์ค่ะ
ครับ ครับผมโอเคครับงั้นเราไปเริ่มต้นทำภารกิจกันได้เลยครับ ในการทำบทสัมภาษณ์เนี่ยคุณหนูฮะหลังจากที่เราได้เนื้อหาแล้วก็ภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเราทำอะไรกันต่อครับ
ค่ะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะหนูก็จะนำเทปที่หนูสัมภาษณ์พี่ต้นเนี่ย
ครับ
มาถอดเทปแล้วก็เรียบเรียงเป็นเนื้อหาบทความที่หนูต้องการจะนำเสนอลงไปในไทยเดฟทีวีนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะนำรูปที่พี่ปาล์มช่วยถ่ายให้เนี่ย
ครับ ครับ
มาคัดเลือกว่ารูปไหนที่พี่ต้นดูดีรูปไหนที่พี่ต้นดูเหมาะกับบทความที่จะใช้เนาะเพื่อที่จะเอาไปเผยแพร่ต่อในไทยเดฟทีวีค่ะ
อ่า ครับผมเอาละฮะและนี่ก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับของการทำคอนเทนต์สัมภาษณ์ Exclusive กับพิธีกรคนหูหนวกชื่อดังครับซึ่งก็คือพี่ต้นของเรานี่เองครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมผลงานจากภารกิจนี้นะครับต้องถามคุณหนูก่อนว่าคุณหนูมีวิธีการเลือกนำเสนอแบบไหนและมีการนำเสนอความจริงของคนพิการในมิติใดเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ใหม่ของคนในสังคมครับ
ค่ะหนูโดยส่วนตัวเนี่ยหนูคิดว่าความจริงของคนพิการเนี่ยก็คือชุดความจริงเดียวกับชุดคนที่ไม่ได้พิการนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นชุดความจริงที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
อ่า ครับ
เช่นอย่างพี่ต้นเนาะคือฟุตบอลเนี่ยก็เป็นกีฬาที่หลายๆคนเขาก็เล่นแล้วก็ได้รับความนิยมไม่ว่าจะทั้งดูทั้งเล่นทั้งเชียร์ใช่ไหมคะแต่ว่าปรากฏว่าคนอาจจะนึกไม่ถึงเนาะว่าคนหูหนวกเขาก็เป็นคนที่ดู
ครับ อืม
ฟุตบอลเหมือนกันหรือแม้แต่เป็นคนเล่นหรือแม้แต่เป็นโค้ชด้วย
ฮะ ครับผม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติธรรมดาทั่วไปมากเลยในสังคมแต่ว่า
ฮะ
สังคมไม่รับรู้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จริงๆแล้วเวลาหนูเลือกประเด็นเนี่ยหนูก็จะมักจะเลือกประเด็นที่เป็นประเด็นทั่วไปประเด็นธรรมดา
ครับ
ไม่ได้แบบหูพี่ต้นเป็นคนเก่งเวอร์จังเลยอะไรคือหนูก็จะไม่ได้ทำในลักษณะนั้นนะคะ
อืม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  ครับ
ก็คือเลือกให้เขาเขาดูเป็นมนุษย์คนหนึ่งทั่วไปธรรมดาค่ะมีทั้งสิ่งที่ชอบสิ่งที่ชอบทำสิ่งที่ไม่ชอบทำให้เห็นความเป็นชีวิตซึ่งคิดว่างานชิ้นนี้ก็น่าจะตอบโจทย์ตรงนั้นได้ดีเลยค่ะ
ฮะ ครับ ครับผมโอเคคุณผู้ชมฮะบอกเลยนะครับว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมตื่นเต้นกับผลงานของภารกิจนี้มากๆนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปชมผลงานภารกิจนี้พร้อมๆกันได้เลยครับ
ว้าว ผมดูเท่มากๆเลยนะครับ และวันนี้ผมก็ยังได้ไอเดียใหม่ๆในการผลิตสื่อด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมจะทำเฉพาะคลิปวิดีโออย่างเดียว แต่มาวันนี้ได้เห็นการใช้แค่ภาพและข้อความก็สื่อสารได้ ดูแล้วเข้าใจ แล้วก็ยังมีพลังอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอากลับไปปรับใช้ในการผลิตสื่อเกี่ยวกับคนพิการและก็คนทั่วไปด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจอยากจะอ่านบทความเต็มๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage ThaiDev ที วี นะครับ
อ่าดีมากเลยครับพี่ต้นครับ ประเด็นที่คุณหนูสัมภาษณ์พี่ต้นในวันนี้นะครับถือว่าเป็นประเด็นที่เราเห็นได้ไม่บ่อยนักครับในสื่อทั่วไปในการนำเสนอนะฮะซึ่งถ้าสื่อทั่วไปนะครับผมมีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับคนพิการลักษณะแบบนี้บ่อยๆก็จะเป็นการสร้างความเข้าใจและก็เปิดมุมมองให้คนในสังคมได้รับรู้ว่าคนพิการก็มีการดำเนินชีวิตที่หลากหลายเหมือนกับคนทั่วไปในสังคมเหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยคิดว่ารูปแบบของสื่อเนี่ยที่สื่อเลือกใช้เนี่ยมีผลอย่างมากต่อการรับรู้ของคนในสังคมอะนะคะ
ครับ
แล้วหนูเองก็เชื่อว่าสื่อเนี่ยมีพลังที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อก็ควรที่จะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของตัวเองเป็นใครแล้วก็รู้เรียนรู้ว่าจะเลือกใช้สื่อแบบไหนเพื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
ครับ อืม
เพื่อให้งานที่ทำออกมาเนี่ยบรรลุต่อวัตถุประสงค์ค่ะ
ครับ
ผมขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับคุณหนูนะครับ ในการนำเสนอความจริง และเป็นกระบอกเสียงให้กับคนพิการต่อไปนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามเนื้อหาดีๆได้ ในเว็บไซต์ของคุณหนูที่ disable dot me นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับคุณหนูณรัตพรไกรฤกษ์ครับที่มาร่วมพูดคุยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็มาทำภารกิจกับเราขอบพระคุณคุณหนูครับ หมดเวลาของรายการแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่กับรายการ D-มีดี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ